มาเป็นชุดลูกโคชอตอบชัด 2 เรื่องปมเซาเกตโดนด่ายับก่อนอังกฤษปะทะเนเธอร์แลนด์ยูโร 2024 รอบรองชนะเลิศ วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ลุคโคชแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมยูโร 2024 รอบรองชนะเลิศปะทะกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์แข่งขันคืนวันพุธที่ 10 กรกฎาคมนี้ ตรงกับ 2 นาฬิกาของวันที่ 11 กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทย แบ็กซ้ายแมนยูพูดถึงสภาพความฟิตล่าสุดหลังได้ประเดิมให้อังกฤษในยูโร 2024 แล้ว โดยการลงเป็นตัวสำรองช่วงท้ายครึ่งหลังในรอบ 8 ทีมเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 ก่อนดวลจุดโทษชนะ 5-3 หลังไม่ได้เล่นมานาน 4 เดือน แต่ยังมีชื่อติดทีม ลูคชอตอบว่า 4 เดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ยากจริงๆ ตอนแรก ผมคิดว่าจะกลับมาได้เร็วกว่านี้มาก แต่ผมต้องผ่านอาการบาดเจ็บที่กำเริบขึ้นมามากมายเป็นเรื่องดีจริงๆ ที่ได้กลับมาในคืนก่อน และมีเวลาในสนามบ้าง ผมเริ่มคันแข้งคันขาแล้วแน่นอน ผมคิดว่าผมฟิตและพร้อมลงเล่น 90 นาทีนั่นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแกเรส เซาเกตผมรู้สึกฟิตและพร้อมลุยแล้ว นอกจากนี้ลูคชอยังปกป้องแกเรส เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษที่โดนวิจารณ์ไม่หยุดเรื่องการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานทั้งที่เข้ารอบรองชนะเลิศรายการใหญ่ได้ถึง 3 ครั้งว่าผมไม่เข้าใจเรื่องที่มีคำวิจารณ์ สิ่งที่เขาทำเพื่อชาติ และนักเตะอย่างพวกเราเขาได้พาเราไปสู่อีกระดับ ไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนที่ประสบความสำเร็จได้เท่าเขาแล้วในช่วงหลังนี้ นักเตะอย่างพวกเรารักเขาเขาคือคนที่เราต้องการจริงๆ เขาเปิดโอกาสให้เราลงสนาม และทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเขาแสดงให้เห็นศรัทธา และความไว้วางใจอย่างมากที่เลือกผม